คือมามืดแท้ <laughs> สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอย่างเป็นทางการ มื้อนี้มากิน จะเอิ้นว่าสุกี้กะได้เนาะ เอิ้นว่าจุ่มผักกะได้เนาะ <laughs> คันว่าสุกี้บ่ใส่เส้น บ่ใส่เส้น บ่ใส่ไข่เด้ มีแต่ผักล้วนๆ ผักแล้วก็หมู หมูแล้วก็ไส้กรอกบ่ ไส้กรอกหรือว่าฮอทดอก เอาแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ จักเอิ้นหยัง มนก็เอิ้นบ่เป็นคือกัน <laughs> ซีมน้ำก่อน เอาน้ำแจ่วสุกี้ใส่ แซ่บอยู่ แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดเข็ม เห็ดเข็มใหญ่ มนมักอันเห็ดเข็มใหญ่ บ่มักเห็ดเข็มน้อย มักหุบน้ำ อากาศหนาวๆ ผักผัดต้มเปื่อยๆ อีกเด้ โอ้ย แมงวันก็มาตอมฮอดอันนี้นะ <laughs> ผักก็มักต้มให้เปื่อยอีกเด้ สีเพิ่นก็เลยบ่อันนั้นปานใดเนาะ เพราะว่าต้มเพิ่นจนเปื่อย <laughs> ฮ้อน ตอนเล็กดาดกินนั่นบ่ได้ใจ จุ่มลงหม้อจั่งซี้แล้วมากินโลด มันค่อยได้ใจ อันไปนั่งดาดนั่งอันนั้นอยู่ มันกว่าสิได้กิน มันมักโยนลงหม้อเบิดทุกอย่างโลด แล้วกะตักมากินแบบนี้ มากินแบบนี้ <laughs> มัน ตาใหญ่กว่าท้อง ถ้วยบักใหญ่เด้สิกินเบิด เห็นมืดๆ เนาะ เดี๋ยวเอาแสงขึ้น คันอยู่ในบ้านหั้นเห็นชัดดีอยู่ แต่ออกมาข้างนอกแบบนี้มันจะเป็นมืดๆ ช่วงนี้ไคแด่แล้ว บ่หนาวปานใด อากาศอุ่นขึ้นแด่แล้ว แต่ว่าคันนอนตื่นสวยคือเก่า <laughs> ฮะ เช้าเพิ่นมาปลุกยืมบันไดโล ยังบ่ได้ตื่น <laughs> เพิ่นก็เลยหนีก่อนละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปยืมของไผซ้ำบุ 8 โมง 9 โมงแล้วได๋ <laughs> บ่แม่นเช้าได๋ <laughs> 8 โมง 9 โมงเช้าแล้วได๋ ยังบ่ได้ตื่น เพิ่นมาเอิ้นหา ยังพอเป็นความฝันนี่แหละ ฮะ ໄມ້ຖູຢູ່ທາງບ້ານມົນລະແມ່ນເພິ່ນເອົາໄມ້ຫົວໄມ້ຫຍັງເຮັດ ໃຊ້ເທື່ອດຽວແລ້ວຖິ້ມ. <laughs> ຊື້ມາໄວ້ເທື່ອລະຫຼາຍໆ ແລ້ວກະໃຊ້ເທື່ອດຽວຖິ້ມເລີຍ. ຢູ່ນຳຮ້ານອາຫານຄືກັນ ເພິ່ນໃຊ້ເທື່ອດຽວແລ້ວເພິ່ນຖິ້ມເລີຍ. ເປັນໄມ້ຖູແບບນີ້. ນ້ຳມູກໄຫຼ. <laughs> ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳແຈ່ວສຸກີ້ຫຼາຍປານໃດເດ້ນີ້. ເປັນຄົນທີ່ກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ ກິນເຜັດແລ້ວນ້ຳມູກໄຫຼໂລດ. ຍ້ອຍຄາງລະ. <laughs> ມັກກິນຜັກ ບໍ່ຄ່ອຍມັກກິນຕອນອັນນີ້. ໃສ່ແລ້ວກະກິນເນາະ ໃສ່ແລ້ວເດຊັ້ນ. ຮ້ອນ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ອັນເມັດເພິ່ນມາປູກ ຜັກບົ້ງ ຜັກອັນຕັງໂອນີ້.
ກະດູກ <laughs> ຈັບກະດູກຕົ້ມໃສ່ນຳເດ້ຈັ່ງ ຄືຕອນນ້ອຍເພິ່ນ ໝຸ່ນລົງນຳຜັກ. <coughs> ອໍ <coughs> ເປັນໄຂ້ແລ້ວບໍ່ຄ່ອຍມັກກິນເຂົ້າຊ່ວງນີ້ ກິນແຕ່ເສັ້ນແຕ່ຜັກແບບນີ້ແຫຼະ <laughs> ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ. ຕັ້ງແຕ່ໄຂ້ລຸກໃໝ່ພຸ້ນລະ ກິນແຕ່ເສັ້ນຢ່າງດຽວແລ້ວກໍຜັກ ເຂົ້າຊິບໍ່ຄ່ອຍກິນ. ຮ້ອນ <coughs> ກິນໄວກໍກິນບໍ່ໄດ້. ໃສ່ພໍເປັນນ້ຳນົວໄດ້ ໝູກັບອັນໄສ້ກອກ ກິນຕັ້ງແຕ່ຜັກ. ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. <laughs> ລືມເປົ່າ ຮ້ອນລວກປາກ. ນັ່ງກິນຢູ່ແຕ່ບ່ອນເກົ່າເນາະ.
ຈັ່ງແຈ້ງດີ ນັ່ງຢູ່ບ່ອນອື່ນມັນບໍ່ແຈ້ງ. ມັນຂຶ້ນກັບບັນຍາກາດ <laughs> ບັນຍາກາດບ້ານໆ. ໂອ້ຍ ຕົ້ມມານີ້ແມງວັນກໍຍັງມາຕອມຢູ່. ອັນປູອັດຢູ່ທາງກອງພຸ້ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄີບຂຶ້ນມາກິນເດ້ນີ້. ໃສ່ລະ ເປື່ອຍແລ້ວເຫັນບໍ່? ນະ ຂະໜາດວ່າເອົາວາງໃສ່ແລ້ວກໍຕັກອັນນີ້ມາເຕັງໂລດຍັງເປື່ອຍ. ປູອັດເພິ່ນກິນໄດ້ເລີຍເດ້ຊັ້ນ ຊື້ມາແກະອອກກໍກິນໄດ້ເລີຍເນາະ. ມັນມັກກິນແຊນວິດໄດ໋ ປູອັດນີ້ໃສ່ເຮັດແຊນວິດກິນແຊບ. ມັກກິນອາຫານຕ່າງປະເທດພຸ້ນໃດ໋. <laughs> ແຕ່ກ່ອນເຄີຍໄປເປັນລູກມືເຮັດອາຫານໃຫ້ຕ່າງປະເທດກິນຊື່ໆ ບໍ່ແມ່ນເປັນແມ່ຄົວດອກ <laughs> ເປັນລູກມືເພິ່ນຊື່ໆ. ຮູ້ສຶກຢາກອີ່ມແດ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້. ອັນນີ້ຍັງເຕັມຖ້ວຍຢູ່ຄືເກົ່າ. ຕື່ນແຕ່ເດິກລຸກແຕ່ເຊົ້າໄດ໋ ແຕ່ກີ້ລ້ຽງລູກຄົນດຽວເນາະ ເພາະວ່າແຍກທາງກັນກັບສາມີຕັ້ງແຕ່ລູກຄົນນ້ອຍຫັ້ນໄດ້ 2 ປີ ມັນກໍໄປເປັນລູກມືເພິ່ນນະ ເຮັດກັບເຂົ້າຢູ່ຮ້ານອາຫານ ລ້ຽງລູກຈົນໃຫຍ່.
ตื่นแต่ตี 1 นอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตื่นตี 1 แต่ละมื้อนะ เป็นลูกมือเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ร้านอาหาร เลี้ยงลูกคนเดียว ตอนนี้ลูกใหญ่แล้วก็เลยสบายแด่หั้นนะ <laughs> ก็เลยตื่นสวยบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังก็เลยตื่นสวย ตอนเลี้ยงลูกคนเดียวมันทุกข์แท้ทุกข์ว่าแหละพี่น้องเอ้ย เว้าไปเว้ามา ไปเล่าฮอดชีวิตให้พี่น้องฟังแหละ อย่าแหละ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อ ที่มาคอยสนับสนุน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดเลิฟกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิไปยื้อ <laughs> กดยื้อบ่ถึงเด้อ